สวัสดีค่ะ กาแฟก่อนค่ะ ผู้ใดอยากได้ความรู้ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ นุชเด้อค่ะเด้อ ช่องของนุชเด้อค่ะเด้อยายนุชคนตัวเล็กนะคะซื้อช่องนะคะ ขอบคุณ YouTube ขอบคุณโฆษณา ขอให้นุชมีโฆษณา เยอะๆนะคะ ช่วยกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะคะ เดี๋ยวเสี่ยวสิ่งดีๆมาแบ่งปันค่ะ เกี่ยวกับร่างกาย จากหมอแพทย์แผน